สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเดินเล่นกับลูกสาวนะคะแถวชายคลองนะคะอีก
Als ondernemer ben ik altijd bezig met morgen.
เอ่อเลยบ้านมานิด
De toekomst van mijn zaak.
นึงนะคะ เลยบ้าน มานิดนึงนะ
Zo wil ik al jaren een open keuken voor mijn restaurants.
คะ <laughs> เห็นไหมคะทุกท่าน
Zou ik door restwarmte van de keuken minder stook gaan
<laughs> สวยไหมตอนเช้านี่เดี๋ยวให้ดู
En door goed te isoleren?
ค่ะดวงอาทิตย์ตอน เช้าของ
Dan moet ik in de zomer wel koelen. Een airco?
เนเธอร์แลนด์จังหวัดเลลิ สตัดนะคะ
Of stroom van een dak vol zonnepanelen?
นะคะ
Schets de fossielvrije toekomst van jouw zaak.
ค่ะด้านนี้จะสวย
Deel je dromen en maak kans op een verduurzamingsbudget ter waarde van tienduizend euro met advies.
มากเลยเดี๋ยวให้ดูวนๆนะ คะ
Meld je aan op vattenfall punt nl slash jouw zaak. Wie heeft er een dierenarts, trimsalon, dogwash, het beste advies en alles voor je dier scherp geprijsd?
เห็นไหมคะ
Dat is Petsplace, de grootste en beste dierenspeciaalzaak van Nederland.
นะคะ เราก็มาดูกันนะจ๊ะ
We helpen je elke dag goed voor je dier te zorgen.
เดินไปเรื่อยๆนะ คะ ตอนเช้าจะมีเด็กๆนะคะ
Ontdek het op petsplace punt n l.
นี่ โอ้ยตายละ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ แป๊บนึง ดูหน้าขอโทษแป๊บนึงนะจ๊ะ
เออเอาเอาใส่ร้ายอย่างเดียวก็ได้เนาะ ประมาณนี้เอาสมมติกันก่อนว่า สมมติกันก่อนว่าเราทุกก็โดนใส่ร้าย
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> โอเคปะ เดินต่อดูหน้าลูก นะคะ คือฟังไปด้วย ฟังป้าแตนไปด้วย ฟังป้าแตนไปด้วยนะคะ ของพระคพล ของคุณพระพระควพลนะคะ ก็อันนี้เราก็มาดูนะคะ เดี๋ยวทำคลิปแปดนาทีก่อน ในช่วงเช้าของเนเธอร์แลนด์นะคะ ของเนเธอร์แลนด์จังหวัดเลลิสตัดนะคะ นะคะ คืออยากจะเล่าไปเรื่อยๆนะคะ คุยกันไปเนาะ ชีวิตน่ะ ทำให้มันมีความสุขก็มีความสุขเนาะ ถ้าเราไม่เครียด เราไม่คิดมาก เราไม่อยากมาก ไม่อยากมากนะ คนเรานะ ลองคิดดูความอยากนะ ตอนเราเล็กๆนะ ตื่นมา ตอนเราเล็กๆเนาะ ที่บ้านก็มีแต่โรงควาย มีแต่ควาย มีแต่ความ เรียกอะไร เหม็นอะ เหม็นขี้ควายอะ เราอยู่ไม่ได้ทั้งฉี่ควาย เยี่ยวควายอะ ตอนเล็กๆอะ มันก็ต้องจำเป็นอยู่ใช่ไหม แต่พอเราโตอะ เรามีทางเลือกที่จะไปใช่ไหม เราก็ต้องหาทางที่เราชอบที่เราจะไปให้ได้อะไรเงี้ย เราแต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราต้องคิดวางแผนก่อนนะคะว่า เราจะทำอะไรนะคะ เราอยากได้อะไรนะคะ เราต้องคิดนะคะ เราต้องวางแผนนะคะ เห็นไหมลูก ลูกสาวมาเดินด้วยเนี่ย มาเดินกัน นะคะ สามีไม่ได้มา สามียังนอนไม่ตื่น ตอนนี้ยังเช้าอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ยังเช้าอยู่ นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดู ดอกไม้กันนะคะ นี่สวยค่ะ เห็นไหม สวยค่ะ <laughs> <laughs> คนสวยต้องคู่กับดอกไม้ใช่ไหม <laughs> นะคะ แล้วก็แต่งตัวมาเดินตอนเช้า นะคะ ก็ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ได้ชมความงามของดอกไม้นะคะ <laughs> เห็นไหมคะนี่ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ นี่มืดนิดนึงนะคะ สวยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวยืนมุมนี้ก่อน นะคะ เอ้ยลูกนะ นัส นะคะ อยากจะให้ ท่านได้ชมความงามของธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่เรายังอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นี้ แล้วเราก็คุยกันไป เรื่อยๆนะคะ นี่แหละค่ะ ตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะ เราก็มีความ ความอยากมันมีไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันไม่มีโอกาสจะอยาก มันถึงเช้าตื่นมา สมมุตินะ เราพอพอเราเริ่มโตมา ตอนเราที่เราเห็นมาเนาะ แม่ก็ไปนา ไปตั้งแต่ตีสาม แม่เนาะ ไปตั้งแต่ตีสามนะคะ ไป เอ่อ เรียกอะไรอะ แม่จะขยันมาก แต่แม่ไม่รอรวย เพราะอะไร แม่ไปทำนาตั้งแต่ตีสาม เอ่อ ลากข้าว ถ้าสมมติได้ข้าวแล้วเนาะ ก็ลากข้าวนะคะ ลากข้าว แล้วก็ เอ่อ ลากข้าวมานะคะ จากที่นะ แล้วเราเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว เราต้องไปลากตีสาม เพราะถ้าเราลากสายๆ คอรวงข้าวมันจะหักนะคะ ก็ต้องไปแต่เช้านะคะ ไปกันแต่เช้า นะคะ <laughs> ฮัลโหล คุยมอระเคิน อ่าฮะ ลูน่าวิวแกนิสมาร์เกิลเหรอลูน่าเอาเชบรบ เอาอาชา <laughs> ลูน่านัดไหม นะคะ เห็นไหมนี่ สองเช้า สองฝ่าตอนเช้าก็สวยสวยนะคะ ระวังเจ้าจะตกน้ำลูน่า นะคะ เห็นไหมนี่น้ำ ลูน่าเน่เน่นี่ดุน นะคะ เห็นไหมคะ เวลา น้ำมันกระทบกับกับฟ้ามันก็จะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพงามๆ <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ <laughs> มีมืดมีสว่าง <laughs> นะคะ เดี๋ยวรู้หน้า <laughs> นะคะ เราก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ คุยกันไปชายน้ำนี่แหละ <laughs> นาลูน่า อ๋อ กินหญ้าเหรอลูก โอเค ลูน่าชอบกินหญ้านะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะเนี่ย เวลาน้ำกระทบกับ ดวงอาทิตย์มันก็จะสวยมากเลยใช่ไหมแสง ดวงอาทิตย์ นะคะ ก็ จะตกน้ำนะลูน่าเอ๋ยเน่เน่เน่ดุน จะตกน้ำไป ฉันเอาแกขึ้นมาไม่ได้ <laughs> นะคะ ก็ ตื่นมาก็อยู่ กับขี้วัวขี้ควาย นะคะ แล้วเราก็โจรนะคะ แล้วก็คนสมัยก่อนก็ถ้าพอรวยหน่อยมีบ้านหลังใหญ่หน่อยก็ดูถูกคนจนไม่รู้จะดูถูกทำไม เราก็งงเนาะ ว่าทำไมต้องดูถูกกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นั่นแหละมันไม่ได้ดูถูกอะไรหรอกเสื้อผ้าไม่มีใส่เขามีเสื้อผ้าใส่สวยๆเราก็ไม่มีเนาะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้าว ลูน่า <laughs> รู้สึกว่าเออ ความจนมันทำให้คนดูถูกดูแคลนอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วมันไม่น่าดูถูกหรอกเพราะว่า เออคุณ คือไม่รวยหรอกคนสมัยก่อนน่ะถ้าถามเดี๋ยวนี้น่ะเออมันก็ไม่รวยเหมือนกันอีกแหละเพราะอะไรเพราะ อ่า ค่า ค่าใช้จ่ายมันสูงถ้าถามดิฉันนะ ก็ให้กลับไป ให้กลับไปเป็นสมัยก่อนดิฉันขอกลับไปเป็นสมัยก่อนนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า คนสมัยก่อนน่ะ มันมันมันในน้ำมันมีปลาเนาะในนามันมีข้าวแล้วก็มันมีทุกอย่างให้เรากินน่ะน้ำก็ใสใสอ่ะคุณดื่มได้เลยนะน้ำน้ำใน น้ำในในในบ่อน้ำในคลองน้ำเนื้อตะหลุมน้ำในหลุมตีนควายอ่ะเราก็ดื่มได้มันสะอาดเนาะหรือสะอาดหรือไม่สะอาดเราก็ไม่รู้หรอก จะมีพยงพยาธิเราก็ไม่รู้เราก็ดื่มอ่ะเพราะเราหิวเนาะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรไงตอนเป็นเด็กเนาะ แล้วมันก็ไม่มีโอกาสจะคิดด้วยเพราะเช้ามาก็แม่ก็ไปนา แล้วก็เออเราก็ช่วยแม่เลี้ยงควาย กลับจากโรงเรียน ก็เอาควายมาปลูกขนขี้ควาย ก็อยู่กับควายนะเนาะ มันก็มีความสุขตามธรรมชาติใช่ไหมถ้าสมัยก่อนนู้นนะนัส เนี่ยนัส นะคะ มันก็มีความสุขตามธรรมชาติใช่ไหม ท่านี้คนเราเนี่ย เมื่อเวลามันเปลี่ยนไปเนาะ เมื่อเวลามันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงคืออะไรแต่ก่อนมันมีน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยดูสินานัสเห็นไหม มันมีน้ำมันมีคลองมันมีเรือเห็นเรือฝั่งนู้นไหมคะ นะคะแต่เดี๋ยวนี้ มันแล้วแล้วแล้วมันก็ไม่มีถนนนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันมีถนนนะ มันมีถนนมันมีรถแล้วมันก็เร็ว แล้วมันก็มีอินเทอร์เน็ตแต่ก่อนมันก็ไม่มีมีแค่ตะเกียง นะคะตะเกียงก็ไม่มีน้ำมันจะเติมเพราะอะไร เพราะความที่เราไม่มีตังค์จะซื้อน้ำมันเนาะหรือถ้ามันมีเราก็ต้องใช้แบบประหยัดเช่น ไม่จำเป็นเราก็ต้องดับไฟเราก็ต้องดับตะเกียงดับไฟแล้วเราก็นอน พ่อจะให้นอนตั้งแต่หกโมงเช้า นะคะหกโมงเช้าแล้วเราก็ เออ เราก็ เอ้ยโทษทีพูดผิดหกโมงเย็นค่ะมันมืดแล้วมันเป็นป่าเนาะแล้วมันก็ไม่มีไฟใช่ไหมมันก็มืด พ่อเขาก็กลัวนะพ่อที่บ้านมีแต่ลูกสาวมีลูกสาวทั้งหมด หกคนลูกชายหนึ่งก็เป็นเจ็ด ไอ้ที่ตายมีทั้งหมดสิบเอ็ดตายไปสี่ก็เหลือเจ็ดใช่ไหม ตายไปสี่ก็เหลือเจ็ด นั่นแหละค่ะพ่อก็จึง เอ่อต้องดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีไม่อยากให้ใครมาทำอะไรเพราะแต่ก่อนเนี่ยมันมีการฉุดไปข่มขืนอะไรด้วยสมัยก่อนเนาะตอนเราเป็นเด็กน่ะมันจะ เอ่อบางทีมันชอบแต่ว่ามันก็ไม่ได้มาขอหรอกสมัยก่อนนะมันจะฉุดเอาฉุดแล้วก็ไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เนาะอยู่อยู่กันแล้วก็แต่งอยู่กันนานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะแต่เดี๋ยวนี้ เอ่อ เดี๋ยวนี้เรียกอะไร ไม่เหมือนแต่ก่อนใช่ไหมมันไม่เหมือนแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ง่าย รักกันอินเทอร์เน็ตมาถูกใจกันไปอยู่ด้วยกันเลยไม่ต้องแต่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ใช่ไหมดูใจกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ชอบใจก็เลิกกันไปมันเป็นอะไรที่ง่ายแต่เดี๋ยวแต่ก่อนมันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะ มันไม่ได้ง่ายแบบนี้ มันยาก แค่จับมือกันก็ยังไม่ได้สมัยก่อนนะนะตอนที่เราเป็นเด็กอะ พ่อห้ามทุกอย่างเลย ห้ามคุยกับผู้ชายห้ามอะไรห้ามหมดอะแหละ นะ ลูกสาวห้ามคุยกับผู้ชายด้วยนะคะ ดูนะนัสไหม <laughs> นะคะนี่ ต้นคริสต์มาสนะคะ นะคะ ต้นคริสต์มาส อย่ารู้นะอ้ายรู้นะ นะคะ ต้นคริสต์มาส นะคะกี่นาทีแล้วเดี๋ยวดูก่อน ฮะ สิบสองนาทีแล้ว แค่นี้ก่อนนะจ๊ะคลิปนี้ ก็ขอทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะคะสุขกายไทยมัสศาสตร์นะคะของอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นะคะตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ